สวัสดีครับทุกๆคนค่อนข้างจะช็อกวงการ นะครับสำหรับการเปิดตัวของ Tesla ประเทศไทย ก้าวแรกที่ ทำให้ประวัติศาสตร์อุตสาหกรรม รถยนต์ในบ้านเราเปลี่ยนโฉมกันเลยทีเดียว
กับมุมมอง อี วี ในบ้านเรา
จะอธิบายไงเดียเมื่อก่อนเนี่ยเราก็จะเห็นในแต่ละค่ายจับคู่แข่งขันกัน ผมยกตัวอย่างอย่างง่ายๆโตต้าก็จะแข่งกับนิสสันนะเห็นไหมเบนซ์ก็จะแข่งกับ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ ก็แข่งกันมาหลายปีในตลาดบ้านเราก็ไม่มีคำว่าแพ้ชนะกันอย่างเด็ดขาดนะ แต่ครั้งนี้เนี่ยมันต่างจากทุกครั้งก็คือเหมือนคนคนเดียวเลย สู้กับคนที่เป็นผู้เล่นทั้งหมดดันชนะด้วย เหมือนเอเลี่ยนบุกโลกถึงณตอนนี้หลังจากที่ Tesla เนี่ยเปิดให้จอง นะครับมาถึงตอนนี้ผมจะดูว่าถึงตอนเย็นวันนี้ เขาจะมียอดจองทั้งหมดเท่าไหร่ ซึ่ง มันสามารถเอาตัวเลขตรงนี้ไปเปรียบเทียบกับยอดจองในงาน Motor Expo ของทุกค่ายรวมกันเนี่ย หนึ่งอาทิตย์เนี่ย เปรียบเทียบกับยอดจองของ Tesla วันนี้แค่วันเดียวเนี่ย มันจะมันจะมันจะแตกต่างกันยังไงสามารถจะชี้อะไรได้หลายๆอย่างเลย เป็นการสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับวงการรถยนต์ก็คือ จากจุดนี้เนี่ยหลายๆอย่าง ที่มันเป็นองค์ประกอบในการใช้งานของรถไฟฟ้ามันเติบโตขึ้นอย่างแบบก้าวกระโดดเลย ผมเชื่อว่าเราจะเห็นปั๊มชาร์จไฟ ของรถไฟฟ้าเนี่ย เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วจะมีอะไรที่มันเป็น facility ที่รองรับสำหรับผู้ใช้อย่างสะดวกสบายมากขึ้นกว่ากว่าแต่ก่อนผมเชื่ออย่างนั้น ซึ่งแน่นอนครับ วันนี้ผู้ที่ได้ประโยชน์สูงสุดคือผู้บริโภคอีกด้านหนึ่ง คนที่จะมีผลกระทบ หรือได้รับผลกระทบ ก็คือผู้ผลิตรถยนต์ ค่ายเก่าๆที่ผ่านมา วันนี้เนี่ย คุณจะปรับตัวยังไง นะครับ วันนี้เนี่ย Tesla นี่คือก้าวแรกแล้วก็เป็นก้าวที่แทบจะยังไม่ได้ลงทุนอะไรเลย ไม่มีการสร้างโรงงานที่นี่ วันนี้เรายังไม่มีแม้แต่กระทั่งโชว์รูม Tesla อย่างเป็นทางการเลยนะ แต่ สิ่งที่ผู้บริโภคตอบรับ นะครับมันเหนือความคาดหมายจริงๆต้องเรียกง่ายๆว่าณตั้งแต่ตอนแรกที่ผมเห็นราคาจำหน่ายอย่างเป็นทางการเนี่ยผมก็ว่าผมมันก็ช็อกพอสมควรแล้วนะ แต่สิ่งที่ทำให้ผมช็อกหนักกว่าเดิมเนี่ยก็คือ การตอบรับของผู้บริโภควันนี้เรายังเป็นบริษัทรถยนต์ ค่ายเดียวที่ยังไม่มีโชว์รูมเป็นของตัวเอง ยังไม่รู้ค่าจดทะเบียนเท่าไหร่ ยังไม่ทราบค่าประกันภัย แต่คนแห่จองกันอย่างขนาดนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่น่าคิดจริงๆราคาที่ทำออกมาเนี่ย มันทำให้หลายๆค่ายที่เตรียมกำลังจะออก product เกี่ยวกับ อี วี ต้องปรับแผนใหม่หมดทันทีนี่มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของ product ที่เขามี นะครับ เขายังมี product อีกหลายๆตัวที่ยังไม่ได้นำเข้ามานะครับแล้ว ก็ยังมี product อีกหลายตัวเหมือนกันที่ยังเก็บไว้อยู่ในกระเป๋า นะครับวันนี้อย่าลืมเถอะว่า โมเดลสามเนี่ยผมยกตัวอย่างเนี่ยโมเดลสามเนี่ย เขาก็ขายกันมานานพอสมควรแล้ว เพราะฉะนั้นในในแง่ของความคุ้มค่าในการลงทุนเนี่ยเขาเขากำไรแล้ว ขายอื่นเนี่ยเพิ่งออก นะครับวันนี้เนี่ยแน่นอนครับ สินค้าใหม่ออกมาปุ๊บเนี่ย เพิ่งจะเริ่มขาย วันนี้เจอคู่แข่งทำราคาลงมาอย่างนี้เนี่ย นั่นหมายความว่ามันมีผลกระทบกับการคำนวณต้นทุนกำไรที่เขาจะ ขายได้ในอนาคตอันนี้แน่นอน นะครับอย่างที่ผมบอกแล้วว่าคนที่ได้รับผลกระทบตรงนี้เนี่ยมันจะมีสองสองมุมสองมุมแล้วคนที่ได้รับผลอานิสงส์ในทางบวก กับผู้ที่ได้รับอานิสงส์ในทางลบ ผู้ที่ได้รับอานิสงส์ทางบวกก็คือผู้บริโภคนะฮะที่ที่ได้ใช้สินค้าที่ดีในราคาที่ที่จับต้องได้ แต่ผู้ที่มีผลกระทบทางลบก็อาจจะเป็นผู้ที่นำเข้า ส่วนหนึ่งแล้วก็ขายรถยนต์ขายอื่น นะครับ อย่างช่วงปีช่วงในปีนี้ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะมีหลาย ขายรถยนต์ไฟฟ้าหลายค่ายที่ที่ที่เริ่มเข้ามาเปิดตัวไม่ว่าจะเป็นเนต้าก็ดี โวลต์ก็ดี หรือ บี วาย ดี ก็ดี ซึ่ง บริษัทเหล่านี้เนี่ยวางแผนไว้เรียบร้อยแล้วว่าจะ ทำการ เปิดตัวสินค้าอะไรยังไงออกมา แต่พอ Tesla เปิดราคามาอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย มันต้องเปลี่ยนใหม่ทุกอย่างต้องถูกกำหนดใหม่หมดทันที
เปลี่ยนกลยุทธ์ใหม่
ใช่ครับ และสิ่งที่น่าตกใจที่สุดก็คือ ขายรถยนต์ อื่นๆเนี่ย เข้ามาตั้งโรงงานที่ที่บ้านเรานะครับ มีการแต่งตั้งตัวแทนจำหน่ายอย่างอย่างชัดเจนนะครับมีโชว์รูมและศูนย์บริการที่เตรียมไว้รองรับ ในการจำหน่ายผลิตภัณฑ์เรียบร้อยทั้งในแง่ของการตัวสินค้าก็ดีหรือบริการหลังการขายก็ดี เม็ดเงินที่ลงที่เอามาลงทุนเนี่ยมหาศาลเลยนะ แต่ในขณะที่วันนี้ Tesla ยังไม่ได้ลงทุนในบ้านเราเลยนะ นี่สิ
เหมือน
ส่วนของตัวผมเองเนี่ย สิ่งที่ผมมองไปข้างหน้าคือวันนี้เนี่ย แน่นอนครับรถยนต์ อะไรที่คำว่าขึ้นชื่อว่ารถยนต์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นรถเครื่องยนต์สันดาปก็ดีหรือไฟฟ้าก็ดีเนี่ย สิ่งหนึ่งที่มันอยู่กับ คนบ้านเราก็คือการแต่งรถ การตกแต่งการเพิ่มสมรรถนะอะไรเหล่านี้ก็ นี่ก็คือ target ต่อไปที่ว่า สิ่งที่ผมมองก็คือ ไม่ว่าตลาดมันจะไปในแนวไหนก็เหอะ แต่ถ้ามันในแนวของรถไฟฟ้าเนี่ยถ้ามันได้รับความนิยม ก็ถือผมก็จะคงจะต้องเดินไปทางนั้น ในส่วนของการสนองตอบในแง่ของการ ทำอุปกรณ์ตกแต่งเกี่ยวกับรถไฟฟ้านะครับหลากหลายมากขึ้นอย่างสมัยก่อนเราอาจจะมีแค่ เทสลา หลังจากนี้ไปก็อาจจะต้องมียี่ห้ออื่นหรือเปล่า อะไรประมาณนั้นตอนนี้ก็มีการเจรจาอยู่ ว่า อาจจะร่วมโปรเจกต์กันทำ อุปกรณ์ตกแต่งให้กับรถค่ายอื่นๆด้วย นะครับ ข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้าและรถอื่นๆได้ต่อไปครับสวัสดีครับ